แต่แล้ววันหนึ่ง ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น
เออพ่อ
อืม
วันเนี้ยครูใหญ่ฝากเอกสารมาให้พ่อด้วย พ่อเห็นไหมอ่ะ
อ๋อ ลูกเอาวางไว้บนห้องพ่อนะ
ใช่
อ่านแล้วลูกเป็นโครงการที่ดีมากเลยนะ
ก็นั่นแหละเขาเรียกโครงการตามรอยพระราชดำริ
เดี๋ยวพ่อลองทำตามโครงการดู
ตั้งแต่วันที่พ่อได้อ่านหนังสือเล่มนั้น หนูก็ได้พ่อแก่นคนเดิมกลับมา
ทำปุ๋ยใช้เองไงลูก
แก่น ทำไมลูกมันเล็กแคระกันสีสันไม่สวยอย่างงี้วะ เขาว่ามันขายไม่ได้ราคาหรอกวะ เขาว่าเองเนี่ยไปเลี้ยงหมูกับข้าดีกว่า
รู้อะไรไหมไอ้ก้าน ถึงแม้ว่าสีมันจะไม่สวย ลูกเล็ก ราคาอาจจะไม่ดี แต่ข้าจะทำมันต่อไป เพราะอย่างน้อยเนี่ย มันปลอดภัยกับชีวิตมากกว่า ข้าเสียมามากพอแล้ว
เออ ตามใจเองก็แล้วกัน นี่ข้ามาบอกเองในฐานะเพื่อนนะเว้ย แล้วก็ในฐานะของลุงของนางแก้วมันด้วย เข้าไปแล้ว ขาดแล้วรองเท้ากู
กินอะไรยังไม่ได้นะห้ามกินนะกินอะไร
ก็ป้อมหิวนะครับแม่
โอ้ หิวก็กินไม่ได้นี่อะไรเนี่ยอย่างเงี้ยเราไม่รู้นะว่าเขาทำมาสะอาดหรือเปล่าอ่ะกินสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวท้องเสียนะ
ของฉันแม่เชิญคุณแม่มาดูก่อนนะจ๊ะฉันน่ะทั้งสวยทั้งสด
สวย สดจริงๆโอ้โห นี่มันสดจนน่ากลัวเลยนะเนี่ยไม่รู้ว่าฉีดยาฆ่าแมลงหรือฉีดอะไรลงไปหรือเปล่าอ่ะมันอาจจะมีสารปนเปื้อนก็ได้นะต้องดูเอาไว้ดีๆนะลูกนะถ้าไม่มีรูอย่างเงี้ยมันจะถือว่าเป็นผักที่อาจจะมีสารพิษ โอ้ย ผักดีๆมีคุณภาพให้ฉันเลือกมันจะมีไหมเนาะ
เท่าแก่
ไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะหาผักดีๆมีคุณภาพกินได้ที่ไหนอ่ะ
อะไร ไม่เอา มันมีแต่ลูกแกนๆเหี่ยวๆอย่างเงี้ยคืนก็ซื้อไป ก็ขายไม่ออกอยู่ดี
เท่าแก่ครับเราไม่ใช้ยาฆ่าแมลงแล้วก็สารเคมีนะครับ แล้วรสชาติอร่อยด้วยนะ
โอ้ยตรงนั้นเขาไม่สนใจหรอกเขาต้องสนใจลูกใบโตๆใบเขียวๆใหญ่ๆสดๆเท่านั้น ถ้าคืนอัวซื้อไปก็ขายไม่ได้อยู่ดี
ก็ มีมะระสวยๆไหมอยากได้มะระอ่ะ
ไม่เมพ่อค้าเขาเหมาไปหมดแล้ว
อ้าวเหมาไปหมดแล้วเหรอ
โน่นโน่นโน่นไปร้านโน่น
ร้านนู้นเหรอ อุ้ยไม่เอาอ่ะไปมาแล้วไม่สวยเลยไม่เอาไม่เอาผักไม่สด จะกินมะระด้วยอ่ะ
อ่ะนี่แหละเพิ่งมา
ฮะ นี่มะระเหรอ มะระแคะหรือเปล่าทำไมลูกมันเล็กอย่างเงี้ยอี ไม่สวยเลย
ทำไมป้าพูดอย่างนี้ล่ะ
อะไรหนูป้าลือนี่ห้องแถวเนี้ยเขาเรียกฉันว่านายแม่กันทั้งนั้นเลยอะ หรือว่าจะไม่จริงก็รู้สิลูกก็เล็กสวยก็ไม่สวยใครเขาซื้อผักเขาก็อยากได้สดสดสวยๆทั้งนั้นเลยอยาก อ่ะป๊อปทำอะไร อีกตรงไหนวะเนี่ยมานี่เลยมานี่ไปบ้วงทิ้งไปบ้วงทิ้ง
แก้ว แก้ว